บทเรียนออนไลน์ วิชาคณิตศาสตร์ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 เรื่องโจทย์ปัญหาเศษส่วน โดยคุณครูชุติมา จิตอธิการ โรงเรียนวัดปุรณาวาส สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับโจทย์ปัญหาเศษส่วนกันนะคะ น้องอ่างเปา วันนี้เราทำหมูกระทะทานกันดีไหมจ๊ะลูก ดีค่ะคุณแม่ หนูอยากทานอยู่พอดีเลย น้องไปเลือกซื้อเนื้อหมูที่ตลาดให้คุณแม่หน่อยนะคะ ได้เลยค่ะคุณแม่ หนูไปตลาดก่อนนะคะ เอ๊ะ ร้านเนื้อหมูอยู่ไหนนะ เนื้อหมูไหมจ๊ะเนื้อหมูไหมจ๊ะ สดใหม่จากฟาร์มทุกวันครับ อยู่ตรงนี้นี่เอง รับอะไรดีครับ คุณแม่ให้ซื้อสันคอหมู2 กิโลกรัม และ3ชั้นครึ่งกิโลกรัม นักเรียนช่วยอั่งเปาคิดหน่อยค่ะว่า คุณแม่ให้อั่งเปาซื้อเนื้อหมูทั้งหมดเท่าไหร่ เรามาช่วยกันหาคำตอบกันนะคะ สิ่งที่โจทย์ถามคืออะไรคะนักเรียน เก่งมากค่ะ คุณแม่ให้อั่งเปาซื้อเนื้อหมูทั้งหมดเท่าไหร่ แล้วสิ่งที่โจทย์กำหนดล่ะคะ คุณแม่ให้อั่งเปาซื้อเนื้อหมูเป็นสันคอ2 กิโลกรัม และ3ชั้นครึ่งกิโลกรัม จากโจทย์ประโยคสัญลักษณ์ของเราก็คือ2บวกด้วยเศษ1ส่วน2มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ วิธีทำ อั่งเปาซื้อสันคอหมู2กิโลกรัม และซื้อ3ชั้นครึ่งกิโลกรัม ครึ่งกิโลกรัมมีค่าเท่ากับเศษ1ส่วน2กิโลกรัมนั่นเอง ดังนั้นอั่งเปาซื้อเนื้อหมูทั้งหมด ก็นำ2ไปบวกเศษ1ส่วน2 2เป็นจำนวนนับ เราต้องทำเป็นเศษส่วน ซึ่งมีค่าเท่ากับเศษ2ส่วน1ตอนนี้เรามีตัวส่วนเป็น2เราต้องทำส่วน1ให้เป็นส่วน2โดยคูณ2ทั้งเศษและส่วนแล้วบวกด้วยเศษ1ส่วน2เรานำเศษ2คูณ2มีค่าเท่ากับ4และส่วน1คูณ2มีค่าเท่ากับ2เราก็จะได้เศษ4ส่วน2บวกด้วยเศษ1ส่วน2เราจะเห็นว่าตัวส่วนเท่ากันแล้วนั่นคือ2เราก็สามารถนำตัวเศษมาบวกกันได้เลยก็คือเศษ4บวก1ส่วนด้วย2เรานำเศษ4บวก1มีค่าเท่ากับ5เราก็จะได้เศษ5ส่วน2เศษ5ส่วน2เราเรียกว่าเศษเกินเราสามารถทำเศษเกินให้เป็นจำนวนคละได้คือ2เศษ1ส่วน2กิโลกรัม ดังนั้นคำตอบของเราก็คือ คุณแม่ให้อั่งเปาซื้อเนื้อหมูทั้งหมด2เศษ1ส่วน2กิโลกรัม นี่จ้าเนื้อหมู2เศษ1ส่วน2กิโลกรัม ขอบคุณค่ะ ได้ทานหมูกระทะแล้ว เย้เย้เย้ เป็นอย่างไรบ้างคะนักเรียน โจทย์ปัญหาเศษส่วนไม่ยากอย่างที่คิดเลยใช่ไหมคะ แล้วพบกันใหม่นะคะ บ๊ายบาย